ฟังเสียงฝนหล่นเม็ดพราวคือทอดคราวเนาบ้านนาพูดตรงๆมันเล่าถึงบรรยากาศ ที่เราอยู่ที่บ้านเราเล่าสมัยถึงเราแต่ก่อนอ่ะคนอีสานจะเป็นแบบว่าตอนฝนตกอ่ะมักสิมากินแกงหน่อไม้ ใส่ผักขะแยงคือผักขะแยงนี่เป็นเป็นผักขึ้นชื่อของคนอีสานถ้าผู้ใดกินบ่เป็นบ่ได้เป็นเขยอีสานเด้เพราะว่าผักขะแยงหอมกินกับส้มตำก็ได้ใส่แกงหน่อไม้ยิ่งอร่อยเพราะฉะนั้นตอนฝนตกเราก็จะได้แบบได้ยินฟังเสียงฝนหล่นเม็ดพราวคือทอดคราวเนาบ้านนา
ใต้แผ่นฟ้า ทุ่งนาข้าวพี่น้องเฮา อยู่พร้อมหน้า นั่งหลบฝนบนเทียงนา
มันฟังแล้วมันยังมีมนต์ขลังพี่รู้สึกว่ามันฟังแล้วแบบไม่รู้สิมันมันมีความสุขอะมันเป็นเหมือนอะไรที่เป็นบรรยากาศแบบเรากลับไปสู่วัยเด็กที่เรายังอยู่กับแม่ที่แม่แกงหน่อไม้ให้กินตำส้มตำให้กินแล้วแบบตัวเราเปียกเพราะว่าเราไปเล่นน้ำเราไปถอนลกกากับแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นความรู้สึกฟังแล้วนึกถึงอย่างนั้นเลยใช่